อุปทานคือฉันทราคะ ความพอใจ พระผู้มีพระภาคทรงตรัสอุปทานคือฉันทราคะ และทรงตรัสฉันทราคะก็คือสังโยชน์ ดังนั้นอุปทาน ก็คือสังโยชน์อีก และพระองค์ตรัสอีกว่าความเพลินใดความเพลินนั่นคืออุปทาน นันทิก็เป็น อุปทานอีก นันทิก็เป็นฉันทราคะอีกนันทิก็เป็นสังโยชน์อีก เราละนันทิก็คือละสังโยชน์โดยตรง นะ และสังโยชน์นี้ โยงไปถึงสังโยชน์เบื้องสูงเลยตัวสุดท้ายเลยนะ นั้นการละนันทิจึงเป็นเหตุให้ หลุดพ้น นะ สิ้นอาสวะได้เลย เพราะนันทิคืออุปทาน นะความเพลินในรูปความเพลินในเสียงความเพลินในกลิ่นความเพลินในรสความเพลินในสัมผัส ความเพลินในธรรมารมณ์ทางใจ ทางใจก็มีความเพลินในเวทนา นะ สุขก็เพลินทุกข์ก็เพลินอทุกขมสุขก็เพลิน ความเพลินในสัญญาความเพลินในสังขาร คิดอดีตแล้วเพลินคิดอนาคตแล้วเพลิน ความเพลินในวิญญาณ เพลินในการรับรู้ อยากรู้ นะ พระองค์จึงบอกนันทิขยาราคะคโย เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ ราคะขยานันทิคโยเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ นันทิราคะขยาจิตตังสุวิมุตตันติวุจติ นะเพราะความสิ้นไปแห่งและนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี จิตหลุดพ้นแล้วจากสังโยชน์อันเป็นไปในส่วนเบื้องต่ำห้า นะ นั้นตอนแรกก็จะต้องมีจิตหลุดพ้นก่อน จากนั้นก็ต้องรู้จักว่าจิตมโนวิญญาณเป็นใครนะใช่ของเราหรือเปล่า นะ นี่ก็เป็นข้อธรรมชั้นลึก ค่อนข้างมาก นะมากที่สุดก็ว่าได้เพราะว่า จะเป็นคำสอนเดียวที่ไม่มีในสมณพราหมณ์เหล่าใดในโลก นะ ที่จะบอกว่าจิตมโนวิญญาณเนี่ย เป็นของไม่เที่ยง เป็นของแตกสลายเป็นของไม่ใช่ตน มีคำสอนเดียวเท่านั้นนะพระผู้มีพระภาคทรงยืนยันนะโดยพระองค์เอง ดังนั้นเราต้องมาเข้าถึงตัวจิตมโนวิญญาณว่า นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ซึ่งก็ใช้วิธีเดิมคือ อานาปานสติ แต่เราจะดูจิตที่เข้าไปรู้ลมหายใจละ นะ เมื่อเราดูจิตที่ไปรู้ลมหายใจเราจะเห็น นะ การเปลี่ยนของจิต ดูการเปลี่ยนแปลงการรับรู้มันเคยรับรู้เรื่องนี้ไปรับรู้เรื่องอื่น รับรู้เรื่องอื่นเปลี่ยนอีกละไปรับรู้เรื่องใหม่ ยืนยันแน่นอนว่า จิตนี้เป็นละหูปริวัตตังอย่างที่พระศาสดาบอกจริงไหม จริง ถ้าจริง เราก็ ยืนยันในคำพระศาสดาได้ละ นะว่ามันเปลี่ยน ขณะที่เปลี่ยนเนี่ยนะเวลามันเปลี่ยนเปลี่ยน มันจะมีสิ่งหนึ่งหายไปมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นถูกต้องไหม อ่าเนี่ย ในใจเราจะเป็นอย่างนี้ ทุกคนเลย และทั่วโลกธาตุด้วยมันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมด สิ่งที่เคยรู้เดิมจะหายไป แล้วจะไปรู้เรื่องใหม่ เรื่องใหม่ที่รู้เนี่ยก็จะมีขึ้นสักพักหนึ่งแล้วก็จะหายไปอีกแล้วก็จะไปรู้เรื่องใหม่อีก นะ มันจะเป็นอย่างนี้ตลอด เราก็จะรู้จักว่าอะไรมีขึ้นบ้างและอะไรหายไปอะไรมีขึ้นอะไรหายไป ลมมีลมหายไป ไปมีความคิด อดีต มีขึ้นความคิดอดีตหายไปเดี๋ยวไปปรุงอนาคตมีขึ้นความคิดอนาคตหายไป เดี๋ยวกลับมาลม รูปมีขึ้นเดี๋ยวรูปหายไป ไปมีเวทนา เวทนามีขึ้น นะ สักพักอ้าวหายไปอีกแล้ว เราก็รู้ว่า มันมีกี่ธาตุกัน ที่มันปรากฏขึ้น ในการรับรู้นะ เมื่อพระองค์สังเกตการทำงานของมันอย่างเงี้ยพระองค์ก็บอกเลยว่าเนี่ย สี่ธาตุเนี่ยเป็น ที่ตั้งของวิญญาณ นะ จัตตโสวิญญาณทิติโย สี่วิญญาณที่ตั้ง มีรูปเวทนาสัญญาสังขารมีแค่นี้ทุกคนจะเหมือนกันหมด แต่แต่ละตัวเนี่ยมันมีประมาณมาก นะ รูปก็มีหลายช่องทางนะ ในส่วนรูปก็มีทั้ง นะ ตาหูจมูกลิ้นกายห้าอายตนะเข้าไปละเห็นไหม นี่อยู่ในรูปอย่างเดียว นะ หรือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส นี่คือความมีประมาณมากของแต่ละธาตุ เวทนาก็กระจายไปได้ถึงร้อยแปด สัญญาก็มีประมาณมากสังขารก็มีประมาณมาก แต่มันก็คือ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุ และสิ่งที่ไปรู้ก็คือวิญญาณธาตุ เนี่ยคือกระบวนการทำงานภายในใจของเราทุกคนเลยมีเหมือนกันหมดเนี่ยตรวจสอบ นี่คือองค์ความรู้ที่สำคัญที่สุดที่ทุกคนควรได้รับไป ในความเป็นมนุษย์ เกิดมาต้องรู้ตรงนี้ อันเนี้ย อริยสัจ นะ ใครรู้ตรงนี้มั่นคง แน่นอนเนี่ย พระผู้มีพระภาคบอกเธอคือโสดาบัน นะ เรารู้กระบวนการทำงานของจิตรู้จักแต่ละขันธ์แต่ละขันธ์แต่ละธาตุแต่ละธาตุ นะ ก็พยายามทำ นะทั้งหมดเนี่ยอยู่แค่ลมหายใจเข้าออกแล้วคอยสังเกต นะเราจะเข้าใจทุกเรื่อง นะ และพระผู้มีพระภาคของเราก็ทรง นำ ทำด้วยตัวพระองค์เอง นะตัวพระองค์เองก็ทำเป็นตัวอย่างเลยตั้งแต่ก่อนตรัสรู้ ทำจนกระทั่งตรัสรู้และหลังตรัสรู้แล้วก็ยังใช้เป็น วิหารธรรม ตลอดทุกครั้งที่จำพรรษาการ นะ จนพระองค์ให้นาม อานาปานสติว่าเป็นตถาคตวิหาร หรืออริยวิหาร นะ อริยะ ประเสริฐอริยะหมายถึงประเสริฐ เครื่องอยู่ของผู้ประเสริฐดังนั้นผู้เป็นอริยะหรือผู้ประเสริฐก็จะอยู่ด้วยลมหายใจเข้าออก เวลาเราทำแรกๆเราเหมือนกับมันไม่ได้ทำอะไรเพราะอยู่กับลมหายใจเหมือนเราไม่ได้สรรเสริญพระพุทธเจ้าไม่ได้สรรเสริญพระธรรมพระสงฆ์เราเคยสวดบทสรรเสริญองค์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แต่พอมาสวดปฏิจจ์เอ๊ะไม่เห็นมีสรรเสริญ อะไรพระองค์เลยเหมือนมันขาดอะไรไปอย่างนะ หรือแค่มาอยู่กับลม เอ๊ะอยู่กับลมเฉยๆมันดู วงเหวงวงเหวงนะ ไม่มีอะไร ยึดอย่างเงี้ยนะแรกๆอาจจะเป็นอย่างนั้น นะ ไม่ แต่จริงๆพระองค์ก็บอกนั่นแหละการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่นั่นแหละ คือการเคารพนับถือบูชาตถาคต ด้วยการบูชาอันสูงสุดและละเอียดอ่อนยิ่ง นะ นั่นคือที่สุดแล้ว นะดังนั้นถ้าเราเข้าใจธรรมะเนี่ย เราก็อ๋อนี่คือสิ่งที่พระผู้มีพระภาคต้องการให้พวกเราทำนะ และทำเป็นประจำสม่ำเสมอ ให้เกิดเป็น อุปนิสัย นะนิสัยฝั่งกุศล นิสัยในการไม่แสวงหาภพ อยากไหมอยากไปคิดไหมนั่งอยู่กับลมเฉยๆโอ้โหอยากไปคิดมากเลย นั่นน่ะ อนุสัยของเราอนุสัยนิสัยเก่าเรา นะที่สั่งสมมาตลอดสังสารวัฏ อยากไปคิดอยากไปคิด นั้นเวลาไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดอย่างพระผู้มีพระภาคต้องการให้พวกเราทั้งหลายทำเนี่ยว่า บุคคลย่อมไม่คิดถึงสิ่งใดไม่ดำริถึงสิ่งใดหรือไม่มีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่อวิญญาณไม่มีอยู่การตั้งขึ้นเฉพาะเมื่ออารมณ์ไม่มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมไม่มี เมื่อวิญญาณเนี่ยไม่ตั้งขึ้นเฉพาะแล้วไม่เจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมไม่มี มันก็จะเหลือภพเดียวไง นะที่ตั้งวิญญาณมีสี่เอามาเกาะหนึ่งที่ละอีกสามที่ นะ ฝึกตรงนี้ก่อน มันต้องละทั้งหมดแหละละทั้งหมดก็คืออรหันต์เลย นะแต่ยังเป็นไม่ได้ก็ฝึกละไอ้สามตัวนี้ก่อน นะเวทนาเกิดปุ๊บรีบละสัญญาเกิดปุ๊บรีบละสังขารเกิดปุ๊บรีบละ แค่นี้ก็ฝึกนิสัยใหม่ละใช่ไหมมากมายมหาศาล เวทนาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปสัญญาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปนะวิตกนะหรือสังขารเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป พระองค์บอกว่าอานนท์นี้เป็นความอัศจรรย์ในจิตของพระผู้มีพระภาคเป็นอย่างยิ่ง นะที่พระองค์เห็นตรงนี้เห็นนะ มันได้สร้างนิสัยใหม่ให้เรานิสัยในการไม่แสวงหาภพภวตัณหาถูกทำลาย นิสัยในการวางความพอใจในการได้มาซึ่งภพ นะคนน่ะได้คิดเนี่ยมันพอใจไง ได้คิด จะคิดดีคิดชั่วก็ตาม คนพาลก็พอใจในการคิดชั่ว บัณฑิตก็พอใจในการคิดดีแต่ทั้งสองอันเป็นภพหมด เข้าใจไหมทั้งสองอันเป็นภพหมด เราต้องละ ความคิดชั่วก่อนแล้วก็มาสร้างความคิดที่ดีขึ้นมาทดแทน จากนั้นก็ต้องรู้ว่าความคิดที่ดีก็ยังเป็นภพต้องละอีก เห็นไหม ดังนั้นถ้าโอ้โหเรายังคิดชั่วอยู่เนี่ย โอกาสที่จะมาถึงลำดับต่อไปเนี่ยมันยิ่งไกลไปเรื่อยๆ พระองค์จึงบอกให้รีบให้ละอกุศลในใจ ให้มาก <coughs> พอเราทำอย่างเนี้ยอุปนิสัยใหม่เกิดขึ้น ความอยากในการสร้างภพถูกทำลายการได้มาซึ่งภพก็ถูกทำลาย ถ้าไม่ทันเพลินในภพไปแล้วคืออุปติปฏิลาภิกานิสัญโยชนานี้เราก็รู้ตัวเมื่อไหร่ก็ตัด นะ ความเพลินก็สั้นลง นะ พอเราฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆความเพลินจะสั้นลงสั้นลงสั้นลงความรู้ตัวจะเร็วขึ้นไวขึ้น เราก็จะได้นิสัยใหม่ในการ อยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักเราจะรู้สึกเลยว่า มัน นิ่งมากกว่าฟุ้ง นะ เราจะรู้ตัวละเราเริ่มได้นิสัยใหม่ละนะแล้วทีนี้เราก็จะมีวิหารธรรมตรงเนี้ย ได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะอืม นั่นน่ะอันเนี้ยมันตรวจสอบได้ด้วยตนเองและนี่เป็นการทำลายสังโยชน์โดยตรงเลยได้แล้วได้เลย นะได้แล้วได้เลยไม่ ไม่มีถอยกลับ นะ และนิสัยตรงนี้จะติดตัวสัตตานังผู้นั้นไปข้ามภพข้ามชาติไป นะ ถึงมีพวกอันตราปรินิพพายีไง พอเราละนันทิเรื่อยๆเห็นไหม เมื่อนิสัยนี้ติดไปปุ๊บเนี่ยพอกายแตกทำลายปุ๊บกำลังจะไปภพใหม่ ปรินิพพาน แบบที่หนึ่งปรินิพพานแบบที่สองปรินิพพานแบบที่สาม กระทบปุ๊บแบบที่สี่ปรินิพพานต่ออีกเห็นไหมมันคอยไปตัดตัดตัด การนำไปสู่ภพ สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้ศึกษาคำพระศาสดาโดยตรงเท่านั้นเนี่ย มันจะไม่มีทางเข้าใจ นะ เราต้องตัดใจเลยวาง นะคือทำตามพระศาสดาว่า เราจะแสดงสิ่งที่พระศาสดาบัญญัตินะตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้บัญญัติว่าตถาคตไม่ได้บัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมาแสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา อยู่ในพระสูตรวัตถุสิบประการกับวัตถุสิบแปดประการ ตัวเต็มจะมีสิบอันหนึ่งแล้วก็สิบแปดอันหนึ่ง เราก็ลองดูว่าเวลาเราเราพูดออกไปเนี่ยเรา เราแสดงคำใครใช่ไหม เราแสดงคำอธิบายของคนอื่นที่อธิบายไปเรื่อยไปเรื่อยหรือเราแสดง แต่คำพระตถาคตแล้วก็ความเชื่อมโยงของพระธรรมของพระองค์